เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยและในคลิปนี้ One Punch Man part ที่ เก้า แล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องกำลังเจ้มจนใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูหรือคลิกปุ่มไอบนด้านขวาก็ได้ โอเค เราไปกันต่อ ตอนที่ หนึ่งร้อยสอง หน้ากากหวาน เปิดมาที่เจ้ากิ้งก่าไดช็อกกันก็ได้เดินมาเจอกับฮีโร่คลาส S ลำดับที่ สิบ พิกก็อตเจ้าไดช็อกกันเนี่ยก็ได้บอกรอมานานแล้ว เจอสักทีมนุษย์ก็เลยจะสวบเข้าให้ ส่วนทางด้านลูกศิษย์ทั้ง สาม คนของอะตอมิกซามูไรก็ได้รับอนุญาตให้แยกตัวออกมาจากอาจารย์ และมาเผชิญหน้ากับแม่สาวขาทาสคนนี้พร้อมกับทาสที่เป็นหน่วยพิเศษในตอนนั้น เจอหน้ากันเนี่ยหน่วยพิเศษก็ได้ถูกสั่งให้ลั่นไกปืนใส่ทั้ง สาม คนไออีเนี่ยก็ได้นึกถึงอดีตตอนที่ฝึกกับอะตอมิกถึงวิธีการแก้ทางกระสุนปืนคำตอบที่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวกระสุนที่มีความเร็วช้ากว่าวิถีดาบมันต้องแก้ด้วยงั้นเหรอไออีเนี่ยก็เลยฟันเข้าให้จากนั้นก็ฟันไปที่ข้อต่อของชุด battle suit เพื่อให้ชุดพังและขยับตัวไม่ได้แต่ก็ทำไม่ได้ง่ายๆเพราะเจ้านี่เนี่ยมันเอาเรื่องเห็นว่าถูกสร้างมาโดยศูนย์วิจัยลับซะด้วยจากนั้นคนอื่นๆที่ตกเป็นทาสเนี่ยก็เริ่มเข้าโจมตีถึงแม้จะตะโกนเรียกให้มีสติกลับมาก็ไม่มีผลบูชิเนี่ยก็ได้เอาของเล่นออกมาบ้างเป็นดาบที่มีใบเลื่อยหมุนทีเนี่ยพื้นกระจายส่วนซามูไรกามะก็ได้ใช้ความพลิ้วของตัวเองบวกกับวิถีดาบหลบและโจมตีได้อย่างเฉียบคมแต่ในที่สุดทั้งสามคนก็โดนล้อมเข้าจนได้มนุษย์ประหลาดหญิงตัวนั้นก็ได้หาจังหวะใช้แส้ที่ทำให้กลายเป็นทาสเนี่ยฟาดใส่ซามูไรบูชิแต่ก็มีคนคนหนึ่งใช้มือเปล่ามารับเอาไว้นั่นก็คือฮีโร่คลาส A อันดับที่หนึ่งหน้ากากหวานพี่แกเนี่ยมาแป๊บเดียวก็รู้หมดเลยว่าสิ่งที่ใช้ควบคุมเจ้าพวกนั้นเนี่ยก็คือแส้อันนี้นี่เองและได้บอกให้ทั้งสามคนขึ้นไปด้านบนสักทีเดี๋ยวตัวเขาจะจัดการเองใครมันจะยอมไปง่ายๆนะหน้ากากหวานเนี่ยก็เลยให้เหตุผลว่าพวกนายเนี่ยจะแบกหน้าจืดๆแบบนี้กลับไปหาอะตอมิกอย่างนั้นเหรอส่วนตัวของหน้ากากหวานเนี่ยก็มีแผนรับมืออยู่แล้วแต่ขี้เกียจอธิบายก็เลยไม่บอกซามูไรทั้งสามคนก็ยอมถอยแต่โดยดีไปหาเล่นกับตัวอื่นก็ได้มนุษย์ประหลาดผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็รู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นหน้าหล่อๆอยู่สองต่อสองกับหน้ากากหวานเพราะเดิมทีเนี่ยเธอก็เป็นแฟนคลับของหน้ากากหวานอยู่แล้วส่วนตัวของหน้ากากหวานเนี่ยก็คิดว่าดีแล้วที่ให้พวกนั้นไปอยู่ต่อเนี่ยก็เกะกะเปล่าๆและสิ่งที่เขาจะใช้ต่อไปนี้ก็ให้ใครเห็นไม่ได้ด้วยมนุษย์ประหลาดหญิงคนนี้ก็เช่นกันเธอได้ถอดหน้ากากออกและพบว่าลิ้นของเธอนั้นยาวมากแผลบๆเธอก็ได้บอกให้หน้ากากหวานเนี่ยเลิกสู้กันแล้วมาทำอะไรสนุกสนุกดีกว่าหน้ากากหวานเนี่ยก็เลือดขึ้นหน้าสนุกกับผีบ้านแกนะสิตัดมาทางซามูไรสามคนนั้น ในระหว่างทางเนี่ยก็ได้พูดถึงพลังของหน้ากากหวานว่าจะเป็นแบบไหนได้บ้าง บางคนก็เดาว่าอาจจะหยิบหน้ากากขึ้นมาใส่แล้วก็ร้องเพลง จากนั้นศัตรูเนี่ยก็ตรอมใจตาย เดี๋ยวเดี๋ยวตัดกลับมาที่หน้ากากหวาน เส้นเลือดที่ขึ้นคอ พร้อมที่จะใส่เต็มที่ พวกทาสเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีหน้ากากหวาน แต่กลัวที่ไหนล่ะครับ ได้เดินเข้ามาหาและลงมือสังหารมนุษย์ที่ถูกควบคุมอย่างไม่ลังเล นี่ใช่คนเดียวกับที่ออกทีวีปะเดียจนเข้ามาถึงตัวเธอ และได้ขอยอมแพ้หน้ากากหวานก็ได้บอกเลย ไม่มีคำว่าเมตตาสำหรับมนุษย์ประหลาด ทางด้านซามูไรทั้งสามก็เดินมาเจอเข้ากับฮีโร่คลาส เอส พิกก็อตกำลังเขมือบเจ้ากิ้งก่าไดช็อกกันอยู่เลย ทั้งสามคนเนี่ยก็ได้แต่คิดว่านี่มันยังอยู่ในกฎของธรรมชาติอยู่ไหมเนี่ยทำไมพวกตูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ยอดมนุษย์ ซามูไรทั้งสามก็ได้เดินทางต่อ ฟันฝ่ามนุษย์ประหลาดจนมาเจอกับมารผมยาวภัยพิบัติระดับยักษ์โอกามะที่เห็นท่ายืนของมารผมยาวเนี่ยก็ตกหลุมรักเข้าให้ท่ายืนมันช่างเชื้อเชิญจังเลยนะแต่ก็ต้องหักห้ามใจตัวเองจะรักข้ามสายพันธุ์ไม่ได้ด้วยความที่ยังไม่รู้ความสามารถของมนุษย์ประหลาดตัวนี้อีไอเนี่ยก็เลยจะให้ใช้ความสามารถของโอกามะเพื่อตรวจสอบว่ามันมีความสามารถอะไรอยู่บ้างแต่ตอนนี้อาเจ๊แกเนี่ยหลุดไปแล้วซามูไรบูชิก็เลยบอกให้ตั้งสติหน่อยไอหอกหักเอ๋ยโอกามะเนี่ยก็สวนเลยใครหอกหักถึงเขาเหรอตัวเองซามูไรบูชิเนี่ยเดี๋ยวพี่แกก็เชื่อให้หรอกทั้งสองคนเนี่ยก็ทะเลาะกันใหญ่อีไอเนี่ยก็เลยต้องเข้ามาห้ามเอาไว้ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เวลาจะมาเล่นต้องเบาแรงอาจารย์และฮีโร่คนอื่นๆให้ได้มากที่สุดโอกามะได้ใช้ฮิคูเก้นเป็นท่าที่ปล่อยเคียวคาไมทาจิขนาดยักษ์ที่เกิดจากการฟันอากาศไปทางศัตรูเป็นท่าที่ใครเนี่ยก็เลียนแบบไม่ได้แต่ว่าสาวผมยาวเนี่ยก็ได้ใช้เส้นผมของตัวเองรับไว้ได้อย่างสบายๆในขณะเดียวกันเองก็ได้มีเส้นผมพุ่งเข้ามาจากใต้ดินเพื่อโจมตีโอกามะแต่ก็ถูกช่วยไว้โดยซามูไรบูชิอีไอเนี่ยก็ได้วิเคราะห์ทันทีเลยว่าอาวุธของศัตรูคือเส้นผม การโจมตีเป็นไปได้หลายรูปแบบ ห้ามละสายตาแม้แต่เส้นเดียว การโจมตีอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมัดบีบ ทุ่ม ตัด คงทะลวงการป้องกันได้หมด มารผมยาวเนี่ยก็เลยเริ่มเปิดฉากโจมตีเข้ามา อีไอเนี่ยก็ได้บอกอีกสองคนว่าจงหลับตาซะ แล้วใช้จิตสัมผัสถึงจิตสังหารที่เข้ามา แต่ละเส้นผมแล้วก็ฟาดฟันมัน ถ้าเล็ดลอดออกมาได้แม้แต่เส้นเดียวเนี่ยก็ถึงกับชีวิตได้เลย แต่ทั้งสามคนก็ทนทานไม่ไหว โดนเส้นผมนั้นจับรัดเข้าให้ อีไอเนี่ยก็คิดว่าถ้าเป็นอาจารย์ตอนนี้จะทำยังไง ย้อนไปในอดีตที่ฐานทัพของสมาคมฮีโร่ อีไอเนี่ยก็ได้พูดถึงคำทำนายของชิบาบา ถ้ามันเกิดขึ้นจริง มีมนุษย์ประหลาดที่แข็งแกร่งเกินกว่ามนุษย์คนใดๆ เป็นสัตว์ประหลาดที่เห็นแล้วต้องสิ้นหวัง อีไอเนี่ยก็ได้ถามอะตอมิกว่าถึงเวลานั้นจะทำยังไง คำตอบที่ได้ก็คือคงจะต้องข้ามความเป็นมนุษย์ไปละมั้งกลับมาที่ปัจจุบัน อี ไอ เนี่ยก็ได้ฟันเส้นผมของมารผมยาวและหลุดรอดออกมาได้และคิดว่าฮีโร่คลาส S คนอื่นเนี่ยต่างก็เหนือเกินมนุษย์ไปแล้ว อี ไอ เนี่ยก็เลยคิดว่าสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือการ up level ให้กับตัวเองโดยการเอาชนะเจ้ามารผมยาวให้ได้ฮีโร่คลาส A อันดับต้นๆสามคนเนี่ยเผชิญหน้ากับภัยพิบัติระดับยักษ์ยังตึงมือถือว่าเป็นอะไรที่เอาเรื่องมากๆสำหรับสมาคมมนุษย์ประหลาดผมคิดว่าถ้ามันมีองค์กรที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็มนุษย์จะอยู่ยังไงล่ะเนี่ยแต่ถึงยังไงนะก็ต้องสู้กันต่อไปเพราะมันคือหน้าที่ของฮีโร่ยังไงล่ะตัดมาที่อีกด้านก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นและดูเหมือนว่าคนที่เผชิญหน้ากับเหล่ามนุษย์ประหลาดอยู่นั้นก็คือฮีโร่คลาส S ลำดับที่ สิบเจ็ด ปุริปุริพิซันเนอร์ฮีโร่นักกล้ามจอมแหกคุกนั่นเอง และนี่ก็คือ One Punch Man ใน part ที่ เก้า นะครับผมเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมและไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ